สบายดีพี่น้อง มาพบมาพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับสองบ่าวสารวันเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้อยู่สวนข้าวโพดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เด้อ เนาะ มื้อนี้มาถ่าย วิดีโออยู่ถ่ายคลิปเนาะอยู่สวนข้าวโพดเนาะสิมาบอกพ่อแม่พี่น้องเนาะเทักนิกการปลูกข้าวโพดให้งามเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะคือข้าวโพดบ่าวสารวันนี่เนาะ อันนี้แม่นปลูกเป็นคุ้มเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ ภาคมื้อนี้แม่น280 คุ้มหรือว่า280คุ้มเนาะอยู่นี่บางเทื่อก็คุ้มหนึ่งสิปลูกประมาณ2ต้นเนาะแบบนี้เนาะ2ต้น มันเทื่อสิต้นหนึ่งเนาะ1 2 1 2เด้อพี่น้องเด้อ สิบอกสำหรับเคล็ดลับเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ อยากปลูกให้งามแบบนี้เนาะ อันนี้คือบ่าวสารวันปลูกคนเดียวเนาะ กะสิ เอาเฮ็ดเป็นขั้นตอนไปพี่น้องเนาะเบื้องนี้ก็สิกำลังปลูก เนาะกำลังขึ้นใหม่ เนาะเอาเฮ็ดเป็นรุ่นกันไปเนาะ บัดนี้การปลูกเนี่ยนี่เด้อ เนาะดีแท้มันให้เฮา ห้องผืนเด้อพี่น้องเด้อ เนาะให้ห้องปุ๋ย เนาะ คือกันกับเฮาปลูกข้าวเนาะ เอาห้องผืนไว้เนาะ และหลังจากที่มัน หลังจาก มันใหญ่ขึ้นมาได้ประมาณ 10 เซนเนาะให้เฮาใส่ปุ๋ยสูตร15 15เด้อ เนาะ มันสิเฮ็ดให้ ธาตุอาหารครบถ้วนสมบูรณ์เนาะและหลังจาก <coughs> พืชได้ประมาณ สูงประมาณนี้เนาะประมาณนี้หรือว่าประมาณ30 เซนให้ ใส่ปุ๋ย สูตร15 15สูตร4600เด้อหรือว่ายูเรียเนาะ เร่งมันโหลดพี่น้องเนาะ เบิ่งว่างามหลายเด้อพี่น้องเด้อ